อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับนี่คือภาพวัวลาย ได้รับรางวัลระดับโลก Ig Nobel แปลกใจไหมเพราะอะไรใช่ครับมันคือลายที่ทำให้แมลงดูดเลือดไม่ดูดเลือดวัวครับไม่ดูดเลือดวัวครับฮะที่ผ่านมาเรานึกว่าพูดเล่นใช่ไหมนี่คือเรื่องจริงเกษตรกรยามางาตะได้ค้นพบวิธีการป้องกันไม่ให้แมลงดูดเลือดมาดูดเลือดวัวครับมันดีมากๆเลยเพื่อนๆฝากแชร์ให้กระจายไปทั่วประเทศไทยเพราะเกษตรกรเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเยอะพวกหมูพวกวัวพวกม้าที่ไม่มีลายจะถูกแมลงดูดเลือดดูดเลือดครับถ้าใช้ลายแบบนี้จะทำให้ป้องกันการดูดเลือดคำถามมีว่าต้องทำลายแบบไหนลายเล็กลายใหญ่ขนาดไหนมาดูรายละเอียดกันครับไปดูกัน ลืมบอกไปถ้าคุณเข้าป่าหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดถ้าคุณใส่เสื้อลายๆแบบนี้อาจจะป้องกันการดูดเลือดของแมลงก็ได้นี่คือภาพรับรางวัล Ig Nobel ในวันที่ 18 ที่บอสตันอเมริกากลุ่มที่ได้รับรางวัลก็คือกลุ่มนักวิจัยการเกษตรและอาหารหัวหน้ากลุ่มชื่อคุณโคจิมะท่านบอกว่าการที่มีลายแบบนี้จะทำให้แมลงเข้าใจผิดและหลงทางไม่รู้ว่าจะเข้าไปตอมตำแหน่งไหนเข้าไปดูดเลือดตำแหน่งไหนของวัวคำถามคือลดการดูดเลือดขนาดไหนคำตอบคือลดการที่จะถูกแมลงตอมประมาณ 50-70% เลยครับ 50-70% เลยครับโดยการมีการทดลองว่าเช็คกับการสั่นหางของวัวก็คือถ้ามีแมลงมาตอมวัวก็จะมีการสั่นหางสั่นหัวแสดงความรำคาญปรากฏว่าวัวที่มีลายม้าลายจะมีการสั่นหางหรือสะบัดไล่แมลงน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งครับน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งครับนี่คือวัวที่เป็นการทาสีเป็นลายๆนะครับจะมีการดูดเลือดหรือมีการตอมของแมลงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับวัวตัวอื่นๆเลยครับเห็นอันนี้ 25% นะครับ 25% ก็คือการสั่นหางการกระทืบขาการกระตุกผิวหนังลดลงถึง 25% ลดลงถึง 25% แสดงถึงความรำคาญน้อยลงจริงหรือไม่จริงนี่คือการทดลองอีกรอบหนึ่งโดยการเอาเส้นสีขาวๆเนี่ยมาคุมที่วัวแบบนี้ครับ เอามาคุมที่วัว แล้วก็ทาสีแล้วมาใช้การกดนับว่ามีแมลงมาตอมเยอะไหมปรากฏว่าวัวที่มีการแต้มสีขาวจะมีการตอมของแมลงที่ดูดเลือดน้อยลงทำให้ลดการเครียดของวัวและลดการเป็นโรคติดต่อและทำให้มีการสืบพันธุ์ได้ดีมากขึ้นครับต่อไปนี้คิดว่าเรามาใช้กับสัตว์ตัวอื่นดูแล้วถ้าได้ผลยังไงช่วยแชร์นะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยทั้งประเทศเลยครับนี่คือบรรยากาศในงานนะครับดูเหมือนมีแมลงวันมาตอมเยอะๆๆแมลงวันมาตอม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  ขอโทษครับ ไม่ให้แมลงวันมาตอมก็ถอดเสื้อ หัวเราะเยาะกันกล้าๆกันหัวเราะกันใส่เสื้อลายนะครับมาลายปุ๊บก็ทำให้แมลงวันบินมาตอมไม่ได้ไม่รู้ที่ตอมไม่มีที่ลงก็พูดแบบตลกๆแบบนี้ครับ คำถามที่บอกว่านะครับควรจะมีความถี่ระหว่างขาวดำเนี่ยถี่ประมาณไหนก็บอกว่าให้ถี่กันประมาณ 4-5 เซนกำลังดีครับถ้ามันถี่น้อยเกินไปถี่เยอะเกินไปคุณอาจจะต้องใช้สเปรย์ในการฉีดเยอะถ้าคุณเลี้ยงวัว100ตัวคุณก็ใช้สเปรย์เสียงบประมาณเยอะครับประมาณ 4-5 เซนกำลังดีครับลืมบอกไปว่าผมมีเสื้อลายม้าลายเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ผมเอาไว้อีกบ้านหนึ่งครับไม่ได้เอามาก็เลยอันนี้เป็นเสื้อลายเสือดาวเพื่อนๆลองเอามาใช้ดูแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเราหรือเป็นประโยชน์ต่อสัตว์เลี้ยงของเราก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยครับแล้วผมจะหาเรื่องราวมันๆและที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมาเล่าให้ฟังอีกครับลืมบอกไปอีกเรื่องครับวัวที่แต้มสีขาวดำกับวัวที่ไม่แต้มสีจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับปัญหาคือ วัวที่มีสีขาวดำจะถูกวัวที่ไม่ได้แต้มสีแกล้งครับแกล้งครับเหมือนกับว่ามันถูกมองว่าเป็นสัตว์คนละชนิดจะโดนแกล้งครับก็ถ้ามีพฤติกรรมยังไงแล้วเพื่อนๆลองไปทดลองดูแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไร หรือมีผลลัพธ์อะไรมาเล่าให้ฟังกันมาแชร์ให้ฟังหน่อยครับแล้วเจอกันครับ